สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆโอ้ยนานมากแล้วเนาะที่ผมไม่ได้แบบ ทำรีวิวเกี่ยวกับ การทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูคลิปก่อนๆมันจะมีพับผ้าทำอะไร แต่เดี๋ยวนี้เน้นอาหารนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลา แต่วันนี้ผมรู้สึกว่าที่บ้านมันมีปัญหาแล้วนะ คือใครเคยมีปัญหาเรื่องกำแพงที่มันมีรูมันเวลาดึงสติกเกอร์อะไรที่ลูกไปติดแล้วอ่ะมันลอกออก มันติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปูนบางส่วนมันออกมาด้วยนะครับ เวลาเราเจาะรูแล้ว เราจะแขวนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ทีนี้เราไม่แขวนละรูบนกำแพงมันก็มีอยู่อะไรเงี้ย พอดีผมอันนี้เผื่อมันเป็นประโยชน์นะ มันเป็นครีมคล้ายๆไอกาวเขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆซีเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสำเร็จรูปมันเอาไว้อุดรอยพวกเนี้ยนะครับเนื้อครีมมันจะเป็นสีขาวผมไม่แน่ใจนะมันเป็นยี่ห้อ LKB หรือเปล่า ยี่ห้อเนี้ยลักษณะเขาจะเป็นสีน้ำเงินขาวอย่างเงี้ยเนาะเนี่ย เขาจะให้อันเนี้ยมาหลอดหนึ่งนะเดี๋ยวผมดูอุปกรณ์กัน แล้วก็ที่ปาดครีมผมไม่รู้เขาเรียกอะไรเกียงหรืออะไรแล้วก็มีเนี่ย ไอ้ที่เอาไว้สำหรับ สวมหัว ของไอซีเมนต์ตัวเนี้ยนะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย นะครับเวลาเราจะใช้เราก็ไปบีบป้ายใส่ ปูนผนังปูนที่มันมีรูหรือว่ารอยแตกร้าวเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทำกันก็คือใครที่มีปัญหา อย่างเนี้ยนะครับเห็นไหมฮะเป็น ปูน ที่มันมีรูนะครับที่มันเราดึงสติกเกอร์ออกแล้วมันมีรอยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับ นี่คือสภาพสติกเกอร์ที่ผมเอาแขวนปลั๊กไฟอะเวลาเอาปลั๊กไฟแขวนอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นที่แขวนแล้วดึงออกเนี่ยนะครับกำแพงมันติดออกมาด้วยอะ แสดงว่าเขาแบบ ทำไม่ค่อยแน่นเนาะ ผมก็เลยจะ เอา สีโป๊นะครับมาโป๊ตรงนี้แหละแต่เดี๋ยวดูก่อน ข้างๆก่อนแล้วกันเนาะผมจะใช้ขอบเขตแค่นี้ เอาติ๊กเกอร์ใส่มาปิดก่อน เพื่อว่ามันไม่ให้มันเลยไปว่าเรา จะฉาบแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมคิดว่าดีกว่ามันเป็นแบบนี้นะ อันนี้มันเล็กไปเดี๋ยวเอายาวๆ เอาเฉพาะที่มันเป็น ปูนที่มันอย่างเงี้ยเนาะ ก็คิดว่าดีกว่ามันประเจิดประเจ้ออย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็เอากาวเนี่ย ใส่หัวมันเนาะ ที่จริงจะบีบใส่อย่างนี้เลยก็ได้นะ เนี่ย อุ้ย มันมีลมอยู่ ด้านใน แล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน บางทีมันไม่เรียบเราก็บีบใส่อะไรนะ ที่ปาดที่เขามาให้นะครับ ก็พยายามเกลี่ยเกลี่ยอย่าให้เลยอะไรนะ ก็เทปใสที่เราเอามาเมื่อกี้ ก็โป๊ะโป๊ะไปก่อนเนาะแล้วเราค่อย ให้มันแห้งอ่ะหลังจากมันแห้งแล้วเราก็ ค่อยเอากระดาษทรายมาขัดทีหลังก็ได้ อันนี้มันเป็นวิธีแก้ปัญหาของผมเฉพาะหน้าเนาะใครที่แบบ สะดวกวิธีอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลองหาวิธีกันไป พอมันแห้งแล้วมันจะแข็งตัวแบบ โอเคใช้ได้เลยอะ แต่มันอาจจะเป็นสีขาวซึ่งมันไม่ใช่สีแบบ ที่เราทากำแพงบ้านตั้งแต่แรก ผมจะทาให้มันหนาๆไปเลยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันแบบ เรามาขัดออกทีหลังได้ ประมาณนี้เลยนะผมจะโปะโปะโปะไปอย่างนี้เลย ไม่เรียบไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาขัดทีหลังได้ แต่ขอให้มันแบบให้มันทั่วก่อน ประมาณนี้เลยนะ ที่ต้องใช้สกอตเทปเพราะว่าผมอยากให้มันเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆที่จริงอ่ะมันต้องรอสี ไอตัวเนี้ยให้มันแห้งก่อน ถึงจะลอกไอ้นี่ออกแต่ผมอยากให้เห็นไงว่าเวลาเราติดแล้วมันจะเป็นแบบ มันก็จะเป็นคล้ายๆตารางอย่างเงี้ยแหละ ส่วนในตรงนี้แสดงว่าผมติดไม่ดีเห็นไหมมันเลย ก็จะได้รีบเช็ดออก อะไรประมาณเนี้ยครับ พอแก้ปัญหาไปได้บ้างเนาะ อันนี้ก็เช็ดออกก่อนที่มันจะแข็งตัว พอมันแห้งแล้วเราก็กระดาษทรายมาขัดขัดขัดมันก็แก้ปัญหาไปได้ระดับหนึ่ง เนาะโอเค อันนี้คือหลังจากที่เราทาแล้วทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งนะครับมันแห้ง ลักษณะมันก็คล้ายๆสีขาวเลยเนาะ แข็งนะครับแข็งรู้สึกว่าแข็ง นะฮะถ้าเราอยากให้มันเนียนกว่านี้หน่อยเราก็คงต้องใช้พวก กระดาษทรายเนาะ มาขัดให้มันเรียบเนียนกว่านี้หน่อยอันนี้ผมปกปิดรอยสีที่มันแบบลูกเอาสติกเกอร์มาติดแล้วก็ดึงออกอะไรเงี้ยถ้าเราอยากให้มันเนียนแล้วก็เอากระดาษทรายมาขัดอย่างที่ผมบอกแต่ผมว่ามันแข็งแรงทนทานอยู่นะ เนาะ เอาละครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเผื่อใครมีปัญหาในบ้านแบบผมอย่างเงี้ยลองไปหาซื้อดูใน Shopee ที่ผมไม่มีขายนะ <laughs> ลองไปหาสั่งในอินเทอร์เน็ตใน Shopee อันนี้ไม่ได้อะไรจากเขาหรอกครับนะครับลองไปดูว่าเผื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นจะให้เราไปซื้อแบบในร้านใหญ่ๆแล้วก็ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ